อ้าว สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวถึง สอง ตัวเลยครับ คือรีวิวคุกกี้ระดับ L และเพชรระดับ L ครับ คุกกี้ระดับ L ตัวนี้ก็คือคุกกี้รสภูตอัคคีนะครับ แล้วก็เพชรระดับ L เป็น King Choco Drop นะครับ อันนี้การที่จะได้ภูตอัคคีนี้มันมาก็ต้องเก็บสะสมชิ้นส่วนโบราณให้ครบ เจ็ด ชิ้น แล้วก็กดลุ้นรางวัลนะครับ ถ้าคุณโชคดีก็จะได้แต่แรกๆครับ แต่ผมโชคไม่ค่อยดีครับ ต้องลุ้นถึง สิบ ครั้งถึงจะได้นะครับ King Choco Drop ก็เช่นกันครับ ต้องเล่นในเกาะแรกแล้วลุ้นเก็บกล่องบินให้ได้ชิ้นส่วนโบราณครบ สาม ชิ้นก็จะได้มันมันมาเหมือนกัน อันนี้ก็เก็บง่ายหน่อยเพราะว่ามันสะสมแค่ สาม ชิ้นเองครับ โอเคครับ คุกกี้รสภูตอัคคีความสามารถมันก็เมื่อเลือดหมดนะครับ มันจะฟื้นพลังให้ หก ครั้งนะครับ ครั้งละ สามสิบ หน่วยครับ ก็ให้นึกว่าเป็นซอมบี้ร่างไฟแล้วกัน เพราะว่าเวลาฟื้นเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าด้วยครับ การพุ่งของมันก็คือการเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งนั่นเองครับ ก็นึกภาพตอนพุ่งของฮีโร่แล้วกันครับ คล้ายๆอย่างนั้นครับ โอเค King Choco Drop ครับ มันจะอ่าโปรยเยลลี่ โปรยเหรียญ โปรยไอเทมนะครับ พวกตัวใหญ่ปาร์ตี้หมีอะไรอย่างเงี้ยครับ พร้อมทั้งปูพรมแดงให้เราด้วยครับ ปูพรมแดงในที่นี้ก็คือเมื่อเจอเหวนะปูพรมแดงเราสามารถเดินผ่านได้ครับ ไม่ต้องกระโดดหลบเหวครับ สมบัติของตัวนี้นะครับ นี่ครับ สมบัติมันเป็น power บวกครับ ก็คือลุ้นเพชรต่อวันนะครับ หนึ่งเม็ด วันละ หนึ่งเม็ด ถ้าบวกเก้าก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างเยอะครับ สมบัติของตัวนี้ก็คล้ายๆพอนเดลิงครับ ก็คือมันจะช่วยกันฟื้น เอ้ยไม่ใช่กันฟื้นนะช่วยกันตกกับฟื้นรวมกันนะครับ สี่ครั้ง ครั้งละ สามสิบ หน่วยนะครับ ถ้าคุณตกเหวไปหนึ่งครั้ง มันก็เหลือฟื้นแค่สามครั้ง ถ้าคุณตกเหวสองครั้ง มันก็เหลือฟื้นแค่สองครั้ง โอเค เข้าใจนะครับ โอเค การที่จะอ่าได้คุกกี้นี้มันมาก็ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยครับ มีเงินเติมเงินใช่ว่าจะได้มันมาครับ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงครับ ทั้งสองตัวนี้ครับมี power บวกครับ ก็คือเมื่อเล่นเกาะเกาะนั้นนะ เช่นเล่นเกาะหุบเขามังกรเนี่ย ถ้าอ่า ถ้าเล่นไปมันจะมีโอกาสคุกกี้รสอัคคีมันจะมีโอกาสสุ่มกล่องบินให้เราให้เราครับ ก็คือวัตถุดิบนั่นเอง ถ้าเล่นเกาะแรกนี่ก็ไอตัวนี้เจ้าหนวดเนี่ยครับ มันจะสุ่มกล่องบินให้เราเช่นกันครับ ส่วนเป็นกล่องสีไหนก็แล้วแต่ดวงของคุณนะครับ โอเคครับ สมบัติผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ จะใช้สมบัติของภูตอัคคีครับ อันนี้ผมบวกศูนย์ครับ จะเป็นฟื้นแค่สองครั้งนะครับ แล้วก็เนี่ยฟื้นแค่สามสิบหน่วยครับ ถ้าเป็นบวกเก้าก็ฟื้นสี่ครั้งนะครับ โอเค ส่วนกระป๋องดำนี่กระป๋องเขียวนี่ครับ ก็ใส่เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นกับอึดขึ้นครับ ก็ใส่ slow energy drain เข้าไปด้วยครับ เพื่อความยาวนานของคลิปมากขึ้น <laughs> ก็อยากวิ่งนานๆนะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับ แป๊บเดียวตายครับ โอเคครับ นี่ครับ กด fast start มันจะพุ่งแบบนี้ครับ อย่างที่บอกครับ ให้คิดซะว่าเป็นซอมบี้ร่างไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า King Choco Drop นะครับ เป็นยังไงครับ ดูมันอ้วนๆหนวดๆยังไงไม่ครับนี่ครับมันจะโปรยไอเทมโปรยเยลลี่โปรย ดาวหลากสีด้วยครับแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับมัน มันปิดเหวให้เราครับก็คือพรมแดงของมันนั่นเองครับ ความสามารถมันก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนมันจะโปรยอะไรโปรยไอเทมอะไรก็แล้วแต่มันจะโปรยนะครับเราสั่งมันไม่ได้นะฮะ นี่ครับตอนปูพรมแดงก็สิ่งกีดขวางทุกอย่างครับกระเด็นครับ ภูตอัคคีครับมันก็วิ่งเรื่อยๆครับคล้ายๆวิ่งสดนั่นแหละครับแต่มันดีตรงที่มันฟื้น ได้หกรอบนะครับแถมตอนฟื้นนี่เลือดถึงสามสิบนะครับถ้าเป็นซอมบี้ครับฟื้นแค่เลือดสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดหน่วยนะครับ ก็ในเมื่อรีวิวตัวภูตอัคคีครับผมเลยเล่นด่านนี้ไปเลยครับ เพื่อความเข้ากันของคุกกี้และฉากนะครับ <laughs> มันเป็นไฟนะครับ ภูตอัคคีนี่ คนที่เล่นคาเก้ามาก่อนส่วนมากเขาจะเล่นเขาจะเรียกว่าคุกกี้หัวไฟครับดูหัวมันเถอะครับ ไฟ <laughs> แต่เห็นบางคนก็เรียกคุกกี้ไฮเดสครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นอาจจะมีความหมาย ยังไงผมไม่ทราบครับไม่ได้เปิดดิกดูนะครับ เห็นหลายคนเรียกนะครับฮาเดสฮาเดสอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนเจ้าช็อกโกดอปนี่ครับผมเรียกมันไอ้ไอ้พินเกิลครับเหมือนเลยครับมีหนวดอย่างเงี้ย เคยกินเปล่า <laughs> ก็เกาะนี้นะครับมันจะได้คะแนนมาง่ายครับแต่ว่า ถ้าใช้พวกตัววิ่งสดเนี่ยจะยากมากครับผม ผมยังกุมขมับอยู่ครับยังเล่นไม่ได้ครับก็ต้องรอผมฝึกก่อนนะครับ นี่ครับสีขวานโดนทำลายครับโอ้ยแต่ไอตัวบินบินอ๋อ ต้องโดน ตัวเพชรมันถึงจะโดนทำลายแฮะเจ้าบินบินนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่คุกกี้ภูตอัคคีตายกันนะครับมันจะเป็นอย่างไรครับ รอชมกันนะครับ นี่ครับเดินไปได้เลยครับนี่เป็นฝีมือของเจ้าหนวดนะครับ เจ้าหนวดอ้วนนะ ก็คุกกี้รสภูตอัคคีนะครับยังไม่สุ่มกล่องบินให้เรานะครับ โอเค ลงจากโบนัสไทม์นะฮะ ผมหมั่นไส้หน้ามันจังเลยครับ กวนโอยมากครับเจ้าหนวดเนี่ย <laughs> เวลามันเก็บแม่เหล็กนะครับ ตลกมาก เนี่ยดูมันครับ หัวเราะแบบเย้ยหยันนะ ด่านนี้เยลลี่เยอะครับ มันเลยทำคะแนนได้ไม่ยากครับ โดยระยะทางก็ไม่ต้องวิ่งไกลครับ ใช้พวกเซตที่มันเน้นพุ่งอย่างพวกจิ้งจอกหรือว่าอ่าใช้สายขี่สัตว์ก็ได้ครับ ขี่สัตว์นี่ต้องมีคุกกี้ระดับ L อีกตัวนะครับ ถึงจะได้สมบัติมันมาใช้ครับ ดีมากครับ เพราะว่าสมบัติมันนี่มันจะบวกคะแนนเมื่อเราขี่สัตว์นะครับ ถึง สามพัน คะแนนครับ ถ้าบวกเก้านะฮะ นี่ครับ ตายแล้วครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะพุ่งอย่างนี้ครับ พุ่งด้วยสปีดด้วยครับ แล้วเราจะเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งโอเค ไป อ่าวืดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตานี้ไม่ได้เก็บคะแนนครับ นี่ครับ เดินไปชิวๆเลยครับ ฝีมือเจ้าอ้วนหนวดนะครับ บินไปเลยครับ อือหือ เหมือนจะวืดไปสองชิ้น <laughs> ยังไม่ชินกับตัวนี้ครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ ยัง อ่า คำนวณ อ่า คำนวณไม่ถูกว่าจุดไหนจุดไหนไง แต่เมื่อกี้มันก็น่า ไม่น่าพลาด แต่ไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ นิดหน่อยครับ ตัวคลิปนี้ไม่ได้เก็บคะแนนอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ฝืนไม่กี่รอบแล้วนะ ลืมนับครับ โอ้ย ขออภัยนะครับ ก็ถ้าใส่สมบัติเซตนี้จะฟื้นทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ จากตัวคุกกี้ หก ครั้ง แล้วก็จากสมบัติของมันอีก สอง ครั้งนะครับ นะ ชอบมากเลยตอนพุ่งเนี่ย ตอนแปลงร่างพุ่งมันเท่นิดนึงครับ แต่ว่าตอนพุ่งนี่เหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปเลย อือหือจะตายหรือยังวะ ไม่รู้ ฟื้นไม่กี่รอบแล้วครับโบนัสหมีก่อนจบนะครับ น่าจะฟื้นครบแล้วมั้ง ผมไม่ได้นับนะ ก็ขนาดสุ่ม slow energy ครับ ด่านนี้เหมือนกับเลือดลดไว ยังไงบอกไม่ถูกครับ หรือว่าผมอาจจะมโนไปเองก็ได้ครับ ถ้าไม่สุ่ม slow energy คงตายไปแล้วมั้งครับ โอ้ยังไม่หมดนะครับ โอเคครับ ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เพราะว่า ผมจะมารีวิวแค่ สองตัวนี้ครับ คุกกี้รสภูตอัคคีกับเพชร King Choco Drop นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูแล้วก็ รับรู้ความสามารถของมันแล้วนะครับ ก็ ทวนอีกครั้งแล้วกันว่า ตัวนี้ก็คล้ายๆซอมบี้ร่างไฟนะครับ มันจะ เมื่อเลือดหมดเนี่ยมันจะฟื้นฟื้นชีพให้เราหกครั้งนะครับ เมื่ออัพเต็มนะ ครั้งละ สามสิบ หน่วยนะครับ ก็เวลาฟื้นฟื้นคืนชีพเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าด้วยครับ สมบัติมันก็คล้ายๆพอนเดลิงนะครับ ช่วย ช่วยดึงหลุมกับฟื้นฟื้นรวมกัน สี่ ครั้งครั้งละ สามสิบ หน่วยนะ ส่วน King Choco Drop เนี่ยมันจะโปรยไอเทมนะครับ แล้วก็โปรยเยลลี่โปรยเหรียญโปรยดาวหลากสีทุกอย่างครับ พร้อมปูพรมกันให้เราตกเหวนะครับ แล้วอีกทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ มันยังมี power บวกครับ ลุ้นอ่ามีโอกาสสุ่มกล่องลึกลับให้เราเก็บ ในเกาะนั้นๆด้วยครับ โอเคครับ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ คลิปรีวิวสำหรับอ่า อ่าคุกกี้ระดับ L เกาะหุบเขามังกรกับเพชรระดับ L เกาะแคนดี้นะครับ ก็เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ